สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย เป็นโครงการที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชดำริให้ทดลองนำร่องในโรงเรียนอนุบาลของไทย ดำเนินการภายใต้มูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เนื่องจากได้ทอดพระเนตรตัวอย่างโครงการนี้ คราวเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศเยอรมนี เมื่อปีพุทธศักราช 2552 โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยจึงเกิดขึ้น โดยความร่วมมือของมูลนิธิบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยเยอรมนี จึงทำให้คณะกรรมการสามารถนำสื่อการสอน รวมทั้งระบบการบริหารจัดการมาทดลอง โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย เริ่มนำร่องในปีการศึกษา 2553 ในโรงเรียนอนุบาล 221 แห่ง โดยความร่วมมือของหลายฝ่ายทั้งภาครัฐและเอกชน ผ่านเครือข่ายท้องถิ่น 8 แห่ง และในปีการศึกษา 2554 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมขยายผลสู่ 183 เขต พื้นที่ทั่วประเทศ โครงการนี้จึงเป็นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในขั้นพื้นฐาน มีความสัมพันธ์ไม่ยิ่งหย่อนกว่าทรัพยากรธรรมชาติ บุคลากรที่มีคุณภาพ คิดเก่ง ทำเก่ง แก้ปัญหาเก่ง ย่อมเป็นพลังขับเคลื่อนให้ประเทศพัฒนา ทั้งในด้านเศรษฐกิจและสังคม โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นโครงการที่จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2536 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจ และทำให้ตระหนักถึงความสำคัญของพันธุกรรมพืชต่างๆ ที่มีอยู่ในประเทศไทย ก่อให้เกิดกิจกรรมมากมายเพื่อให้มีการร่วมคิด ร่วมปฏิบัติที่นำผลประโยชน์มาถึงประชาชนชาวไทย ตลอดจนให้มีการจัดทำระบบข้อมูลพันธุกรรมพืช ให้แพร่หลายสามารถสื่อถึงกันได้ทั่วประเทศ ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากสายพระเนตรอันยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ตั้งแต่เมื่อครั้งปีพุทธศักราช 2503 ที่ทรงมีพระราชดำริให้อนุรักษ์ต้นยางนา และทรงให้รวบรวมพืชพันธุ์ไม้ของภาคต่างๆ ทั่วประเทศปลูกไว้ในสวนจิตรลดา โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จึงเป็นโครงการที่เกิดขึ้นเพื่อสนองแนวพระราชดำริและสืบสานพระราชปณิธานแห่งพระองค์ โดยปรากฏในรูปแบบกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วย กิจกรรมปกปักพันธุกรรมพืช ในพื้นที่ป่าธรรมชาติ การสำรวจรวบรวมพันธุกรรมพืชที่มีแนวโน้มว่าใกล้สูญพันธุ์ อันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม การนำพันธุ์พืชที่รวบรวมเพาะปลูกและรักษาในพื้นที่ที่เหมาะสมทางกายภาพ และปลอดภัยจากการรุกราน การจัดทำระบบข้อมูลพันธุกรรมพืชด้วยคอมพิวเตอร์ การวางแผนและพัฒนาพันธุกรรมพืชระยะยาว ได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพืชพันธุ์ไม้ และการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชของประเทศ จนตระหนักถึงความสำคัญและประโยชน์ของการอนุรักษ์ทรัพยากรที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อมหาชนชาวไทย